เอาปลดบ่ทันได้บ่ลูก ปลากาได้น่ะเนาะแม่นบ่ มันก็ตัวสีลายๆ มีส่ำนี้นะ เพราะว่าเจ้ายามไปเบิดแล้วเนาะ
เอาบ่
เอา เอา โอ้ย ปลดบ่ทันได้อยู่ ก็ไปฮอดไสแล้วลูกเอ้ย นั่น บ่ถืกจ้อยเห็นบ่ เออ ผ่ากลางเลยหัวหน้า หัวหน้าดึงผ่ากลางไปฝั่งพุ้นเลย โอ้ย นี่ก็ปลดบ่ทันได้อยู่
ปลากาย
แม่นบ่เบ็ด
บ่ล่ะ
ไอ้บ่ฮู้ดิ
<laughs> โอ้ย อยากให้ปิงกัดเพิ่นเด้นะ มันจะฮ้องตาย ให้นั่งแซงซะแหนะ <laughs> มันย้านปลาเจ็บเลยนั่น มันปลดมันย้านปลาเจ็บเลยนั่น บ่ได้กินไง ถ้ามันปลดปลาตัวใดบ่ต้องปิงมันเลย มันย้านปลาเจ็บ <laughs> เอา ปลดเบิดมื้อเลยลูก พ่อให้โอกาส ปลดเบิดมื้อเลย มาพี่น้อง มายามมองมาแล้วนี่ ใส่ไว้แล้ว มื้อเช้ามายามพี่น้อง ลงไหมลูก ลง ลูกก็ลงไปเลย นี่ลูกชายครับ ลูกชายอาสาลงเองมื้อนี้ เอาสิไปเท้าเองยังเอาลูก มันมีตัวถืกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
นั่นแน่ลูก ลูกถืกแล้วตัวหนึ่งนะเห็นบ่ ถืกแล้วตัวหนึ่งนะลูก ถืกแล้ว นี่ถืกแล้วตัวหนึ่งพี่ลูก บ่ไล่ออกจากพักอันนั้นบ่ ถืกแล้วตัวหนึ่ง นั่นนี่ ตัวที่สองเห็นบ่ลูกนั่นน่ะ เบ็ดปลดลงลูก ปลดได้บ่ ปลดเป็นอยู่บ่นั่นลูก ปลดเบิ่งเป็นไหน ปลดได้บ่ เอาบ่แม่นปลานิลในปากกานั่นน่ะ โอ้ นั่นถืกอีก ขึ้นมาน้อง ถืกคือกันนั่นนั่น
ยังเหรอ
เอาลูก เอา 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 ฮะ นะ รอบนี้มันต้องถืกละ ถืกจนตายบ่ส่ำนี่นะ นั่นๆๆ ยังอีก ยังบ่ตายอีก นี่เด้ ตัวหนึ่งเห็นบ่นั่น อันนี้ตัวหนึ่งยังถืกเห็นบ่นั่น ถืกไอ้นั่น เออ พอได้ปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ย เทื่อแรกบ่ได้มายามนำเขา ถ้าจะเมาหลับ ใส่หม้อพอได้ป่นได้ปิ้งพี่น้อง พอได้ปิ้งกินกับตำบักถั่ว <laughs> น่ะ เห็นบ่ ผมเบิ่งได้เห็นแวบๆ อยู่นั่นน่ะ จะได้กระถืกนี่ ยกขึ้น นั่น เห็นบ่ นั่นนี่ดิ้นกระแนวกระแนวอยู่นั่น เห็นบ่ พอได้ปิ้งพี่น้อง โอ้ เห็นบ่พุ่น ดึงนำก้นพุ่นน่ะ สองตัวพุ่นพี่น้องเอ้ย สองตัวพี่น้อง สองตัวบาดนี่ นี่แหละพี่น้อง ปิ้งก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บ คือปลานี่ละ คนไทยเขาเอิ้นปลาสลิด เอ้ย ปลากระดี บ้านเฮาก็เอิ้นปลากระเดิดพี่น้อง นั่นนี่ นี่ตัวหนึ่ง ป๊าด ตัวใหญ่คักขนาด นี่ละตัวปิ้งแซ่บคักนี่ละ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งขึ้น ตำบักถั่วขึ้นพี่น้อง มอง 5 เซนพี่น้อง 4 เซน 4 เซน 5 เซน 6 เซน ประมาณนี้ละพี่น้อง ปวดอย่างแฮงเนาะ <laughs> นี่ละพอได้ปิ้ง น่าน เห็นบ่ ถืกแล้วนั่น เห็นบ่นั่น นี่ถืกแล้วพี่น้อง โอ้ มีแต่โตพอดีปิ้งพี่น้องเอ้ย นี่ละ ถืกอีกแล้ว หาพออยู่พอกินพี่น้อง ว่าใส่ถืกอยู่บ่นั่น อย่าบอกว่าหลุดอันนั้นออกอีกเด้อ พวกเฮาเอาเบ็ดมาใส่มันสิกินบ่หัวหน้า พวกเฮาเอาเบ็ดมาเสียบเสียบมันสิกินบ่ เสียบคือบ้านนอกเฮาหั่นนะ ถืกอีกบ่นั่น มาครับ ปลานิลพอดีปิ้งเลยพี่น้อง ถืกอีกแล้ว นี่แหละ ปิ้งกำลังทอดพอดีพี่น้อง 5 เซน 6 เซนพี่น้อง โตส่ำนี้พอดี แล้วไปปลดอยู่บ้านเฮาพุ้นละ ดึงไปโลด มาพี่น้อง บาดสุดท้าย บ่ถืก ก็พอได้ปิ้งได้ป่นอยู่พี่น้อง พอได้ต้มกินข้าวแลงอยู่ ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ยามบัดนี้ ก็ได้ส่ำนี้ละ นี่พี่น้อง มา มา เอา โอเคพี่น้อง